สวัสดีครับเพื่อนๆ อี พี นี้เรามาคุยในหัวข้อ โสดาบัน นะฮะ โสดาบัน พระอริยะ ขั้นแรกนะฮะ พระอริยะทั้งหมดเนี่ยจะมี โสดาบัน สกทาคามี อนาคามี อรหันต์ โสดาบันเนี่ยเป็น พระอริยะขั้นแรกนะครับ ขั้นต้น นะฮะ เอ่อคือพ้นจากภัยเวรแล้วนะฮะละสังโยชน์ได้สามข้อนะฮะ ละสังโยชน์ได้สามข้อ สังโยชน์มีสิบข้อเนี่ย โสดาบันเนี่ยจะละสังโยชน์ได้สามข้อแรกนะฮะ ก็ ไม่ต้องไปเกิดในอบายทุคติวินิบาตนรกแล้วพ้นแล้วนะฮะ เอ่อแล้วโสดาบันเนี่ย เอ่อ ก็จะมีอีกสามประเภท นะฮะ ในพระอริยะขั้นต้นโสดาบันเนี่ย แยกย่อยได้อีกสามประเภทนะฮะ เรียกว่าตามความเข้มข้น นะฮะ ขั้นแรกเนี่ย เรียกว่าโสดาบันขั้นเอกพีชี นะฮะ ขั้นนี้เนี่ยเกิดอีกภพชาติเดียว ปรินิพพานเลยโอ้เร็วมากครับเพื่อนๆ ขั้นนี้เรียกว่าต้องทำแบบ ประพฤติได้อย่างดีเข้มข้นเลย ก็จะเกิดอีกภพชาติเดียวนะฮะ ปรินิพพานเลย โสดาบัน ส่วนย่อยที่สองก็คือเรียกว่า โกลังโกละ นะฮะ อันนี้เกิดอีกประมาณ สองสาม ชาติก็จะปรินิพพาน นะฮะ ก็ถือว่าเร็วนะฮะก็ถือว่าเร็ว แล้วก็โสดาบันใน ส่วนที่สาม เรียกว่าสักขกตุ ปรมะ นะฮะ ขั้นที่สามก็เกิดอีกเจ็ดชาติ ช้าสุดเจ็ดชาติแค่นั้นเอง นะฮะ ก็จะปรินิพพานนะฮะ ไม่เกิดในอบายแล้วนะฮะ ก็ มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อันนี้แน่นอนโสดาบันนะฮะ อบายเนี่ยไม่ต้องไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆโสดาบันเนี่ยเราต้องพยายาม ทำคุณสมบัติของเราให้ได้นะฮะโสดาบันเนี่ยว่าที่พระอรหันต์เลยฮะโสดาบันเนี่ยได้อริยะแค่ขั้นต้นนะแต่เป็นว่าที่เพราะว่าไม่ไป ไม่ไปต้องเกิดใน อบายแล้ว พ้นแล้วจากภัยเวรนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสมบัติโสดาบันเนี่ยน่าสนใจเป็นอย่างมากเพื่อนๆแล้วก็เพื่อนๆไปหาความรู้ในคลิปที่พระอาจารย์ท่านอธิบายไว้ ได้ละเอียดอย่างดีนะฮะเพื่อนๆ แล้วสุดท้ายนี้นะเพื่อนๆครับ ก็ฝากสบู่ใบปอออร์แกนิกด้วยนะฮะ รักษาสิวฝ้า นะฮะหน้าใส สารสกัดจากเกาหลีนะฮะ ฝากเพื่อนๆช่วยสนับสนุนกันนิดนึงนะฮะเพื่อที่จะได้ผ่าน โควิดไปได้ร่วมกัน